ถ้าถึงแสนวิวให้หนุ่มจะกินตับดิบนะครับ
เอาพี่หวานสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาเจอกันในโอกาสพิเศษอีกแล้วนะครับ
ครับงานปาร์ตี้อีกแล้วครับผม
<laughs> ปาร์ตี้ของเราคืนนี้ แล้วก็เมนูที่เราจะทานนะครับนี่ครับผม
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับ ตอนนี้พี่ขวัญกำลังต้มคนในนะครับพี่ไก่กำลังไปซอยกินนะครับ
ขี้ นี่ขี้เนาะพี่หวานเนาะ
แต่พี่หนุ่มก็ยังไม่ทำเพื่ออะไรเลยฮะ
ขี้ใช่ไหม
ขี้ครับนะ นี่คือน้ำขี้นะฮะ
<laughs> พี่ขวัญจะกินน้ำขี้นะคืนนี้
เนี่ยกินน้ำขี้ให้ดูนะครับ
นี่ชิม โอ้ย ยอกน้ำขี้ครับเนี่ยเพื่อน ถ้าเด็ดกว่านี้ต้องกินน้ำขี้ดิบอ่ะพี่หวาน
โอ้โหนี่ขี้จำๆแล้วฮะ
<laughs> ไปก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเนาะไปดูพี่ไกด์นะครับผมว่าตอนนี้ทำอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปเจอพี่เจด้วยเนาะ
ครับผม เดี๋ยวพี่ไกด์นะครับ เจ๊ไหน
โอเคเจมณฑลเนี่ย
ฝากถึงไอ้พวก
คือไอ้ตรงนี้มันคือเรียกว่าอะไรในมันใช่ไหมพี่หวาน
คาเมนะคาเม อุ้ย
โอ้โห ใช่ก่ะ <laughs> ขี้สดนะครับผมนี่ก็เรียกว่าขี้สด เอาครับผม นี่เอาน้ำเพี้ยออกนะครับผม
เมื่อกี้ก็ขมแล้วนะนี่จะขมเลยเนี่ย
สุดแซ่บเลยอ่ะ
ครับมันยังแซ่บเลยเนี่ย
เอาละครับ
นี่ของแต้ครับเนี่ยของแต้เนี่ย
เนี่ยฮะ ของแต่นั่นกี่ก็ข้าวนึ่งเนาะครับ
ของแต้เลยเนี่ยเอาเอ้ย
นี่
อันนี้ไปซอย เดี๋ยวเลย
ตอนนี้เราจะมาเอาน้ำ เมื่อกี้จากไส้นะครับผมนี่
โอ้โหจักใจแปดเก่าอ่ะ เราจะไปปรุงน้ำยำครับผม
โอ้เอาของเด็ดนี่
แต่ผมจะ
พริกลาบเหนือ
นี่จริงๆผมจะปรุงไปเรื่อยนะแล้วเดี๋ยวเราปรุงเสร็จแล้วเราก็ไปยำเสร็จแล้วว่าดูว่าปฏิกิริยาของคนที่กินเขาอร่อยไหมนะ
อ่าฮะ ลองดู ไปดู อาการ
ปรุงแม่งเรื่อยเลยครับใส่เลยครับ
นี่ครับผมเนาะ
เพื่อนว่าไง
วันนี้กี่กิโลครับ
เอาถุงไปซอยใส่ด้วย วันนี้ 5 กิโล 5 กิโล
<laughs> อุ้ยหอมหอม หอมขนาด นี่ครับ พริกลาบไปเลย2 ถุงแล้วนะครับ
5 กิโลครับ5 กิโลก็5ถุงนะครับ
อ๋อกะไปเลยกิโลละถุง
กิโลละถุง5 กิโล5 ถุงให้เผ็ดไม่เป็นไรครับช่างมันครับ5 กิโล5 ถุงครับใส่ไป
ซ่าเนื้อนะครับผม
ครับผม ใส่เยอะๆหน่อยนะ แต่กลัวเผ็ดก็ใส่ไปก่อน4แล้วเราค่อยเติม
นะฮะเดี๋ยวก็ไปปรุงทีหลัง
ครับผม
เอาละฮะ ไปลุยกันต่อครับ จากพ่อค้าไอติมนะฮะวันนี้มาเป็นพ่อค้า ขายลาบอีกแล้ว
น้ำตาลใส่ไหมน้ำตาลใส่ไหม
แต่น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะครับ หมอสวัสดีครับพี่ไกด์นะครับผมวันนี้เจอกันในงานพิเศษนะครับ
สวัสดีครับผม งานพิเศษอีกแล้วนะครับ
งานพิเศษอีกแล้วอ้าวนู่นมาแล้ว ตุ้งตั้งตุ้งตั้งเอ้าไม่ใช่พี่ขวัญนะครับ เอาตอนนี้พี่ไกด์กำลังซอย
ซอยผักครับผม
ผักนะครับผม
วันนี้จะกินซ่าเหนือเหนือครับผม ซ่าเหนือเหนือเหมาะๆเลยครับ
มีแต่ผักใช่ไหม
มีผักโอ้โหนี่
นี่เนื้อดูเนื้อดูเนื้อโอ้
เยอะเลยครับ เยอะเลย
นี่ครับผม
อ๋อ
นี่
อร่อยแน่นอน
นี่กำลังได้เนื้อมาแล้วนะครับผมโอ้นี่เนื้อควาย5 กิโลครับเพื่อน นี่มือซอยแต่ละคนดู
ระดับเทพๆทั้งนั้น
ระดับเทพเนาะ
ช่วยเปิ้ลนะ
นี่ ระดับเทพครับ ดูมือ
อ้าว
ถ้าตีกินโอ้โหกินนี่ครับผม
ครับผมงานโอเคนะครับ
นี่เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเอายื่นออกมา
เว้ยไปกลับมันยากเก่งแล้วเว้ย
ยื่ นออกมาอ๋อนี่30 กีบเอาพัน
สามสิบกี่บาทพัน
เนี่ยครับผม โอ้แสง นี่30 กีบใส่จี๊ด โอ้ยเรียบร้อยแล้ว เอาพี่กวานจะกิน30 กีบ นี่30 กีบโอ้โห
เอออีแก มันจะบันลำกับย้อน
มันลำกันยองวะมันลำกันยองวะเว้ย
โบกไปโบกมาเนี่ย
อันนี้30 กีบครับเพื่อนๆ
เออเปิ้นกรมอนามัยเปิ้นมาห้ามกินซูๆดิบๆอย่าดิบกับดิบไปเลย
เออแต่ที่กี่บาท เอาอีกะ
เฮ้ ย
ห้ามไม่คั่วเนอะ
30 กีบมันของแต้เนาะ30 กีบมันเป็นกระเพาะอาหารของวัว
น้ำปลา
นี่ <laughs> เอาละครับผม โอ้ย
โอ้นี่แบบ medium นะ medium นะ
มีเดียม
medium นี่
เอา
เฮ้ยไปมาตับบันเหลือนะฮะว่านะ
ลองดู ตับควายครับตับควาย
อีกะ
เป็นไงน้ำปลามั้งอ่ะ
น้ำปลา
<laughs> ใส่ผมหน่อย
เฮ้ยน้ำปลานะ